ตอนนี้เนาะเราก็ได้มายืนอยู่ ที่แก้งกระเดิงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่คือด้านหลังนี่คือแก้งกะเดิงเนาะ แก้งกะเดิง เวลาน้ำลายเนาะ น้ำกะทิประมาณล้นคือเนาะ ตกตาด ตกตาดจะให้ได้น้ำสูงเนาะแต่ว่าเอามาตอนนี้ น้ำมันน้อย คือเห็นเนาะน้ำมันน้อยก็เลยได้มันบ่ตกตาดแห้งปานใด ก็ ตกเล็กน้อยเนาะ คือว่าถ้าเรามาช่วงน้ำลายน้ำมันจะล้น ล้นมันจะขึ้นสูงแล้วมันจะตกลงแห้งเนาะเฮ็ดให้เราเบิ่งแล้วมันสวยงาม แต่ว่าเรามารอบนี้ก็ ก็ธรรมดาเนาะก็สวยงามอยู่บรรยากาศภายนอกก็ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราพาทุกคนชมแก้งกะเดิงเนาะ ชมบรรยากาศแก้งกะเดิง เอ้เนาะ นี่คือแก้งกะเดิงเนาะ อยู่เทิงมันนั่นนี่ อยู่เทิงแก้งเนาะถ้าเราลงได้เดี๋ยวจะลงไปถ่ายอยู่ลุ่มให้เบิ่ง น้ำตกตาดแก้งกะเดิง เมื่อกี้นี้เราได้ถ่ายทางเทิงให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้ย่างลงมาทางลุ่มแล้ว บ่ฮอดลุ่มเนาะแต่ว่าย่างมาวางกลางเนาะ วางกลางแก้งเนาะ เดี๋ยวเราสิค่อยย่างลงไปถ่ายบนมันตกให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ใกล้สิฮอดบ่อนมันตกแล้ว อยู่หลังแก้งเนาะ นี่เนาะบรรยากาศ ให้โฟกัสที่ ป่าไม้เนาะ ป่าไม้จะเป็นอ้อมเลยเนาะนี่นะ ถ้าเราไปอยู่ภาคพุ่นได้ จะงามกว่านี้เนาะ บรรยากาศน้ำตกตาดแก้งกะเดิงเนาะ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายทางลุ่มเนาะ บรรยากาศใต้แก้งเนาะก็สิประมาณนี้ นี่เนาะน้ำตกตาดสวยงาม เหมาะแก่การมาตั้งเต็นท์เนาะตั้งเต็นท์นอนอยู่พุ่นนะ หรือว่าแคมป์ดงมาตั้งเต็นท์นอนโอ้สุดยอดเลย บริเวณด้านลุ่มมันก็ประมาณนี้ นี่เนาะ เป็นหิน ใต้แกงมันเนาะ อยู่ใต้แกงน้ำก็สิบ่หลาย แล้วก็มันก็เป็นหอมลงไปเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างลงไปเบิ่งเนาะ ถ้าน้ำลายกว่านี้มันจะสวยงามกว่านี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้น้ำมันแห้ง ถ้าน้ำลายมันจะพุ่งโตนพุ่งขึ้นสูงๆหน่อยหนึงเนาะ บรรยากาศเนาะด้านล่าง ตอนนี้ตกมา เอามาเบิ่งเนาะ ถ้าว่ายามน้ำลายน้ำมันจะสูงขึ้น น้ำสูงขึ้นเนาะตัวของหินนี่มันได้ให้ โค้งน้ำเนาะเวลาคอยเบิ่งเพราะว่านี่น้ำแห้ง น้ำมันแห้งได้ได้ มันน้อยเนาะน้ำก็ประมาณนี้ ทีนี้ประมาณนี้เนาะ แก้งกะเดิง อ่าแก้งกะเดิงก็ประมาณนี้ ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามา อ่ารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบใจ